สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
กำลังไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ไป
ไปกิน
ให้
First blood.
เก็บไปอีกหนึ่ง
เริ่มการวางกำลัง
ดาวกระจาย
มาเดี๋ยวนี้
เอาไปกิน
ชุบไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
An enemy has been defeated.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
คมมีด
You have defeated an enemy.
ถอย
Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
เร็วขึ้น แกร่งขึ้น ดุดันขึ้น
Ultimate.
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เลือดของฉันเหลือน้อย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆเอาไปกิน ยะ ดาวกระจาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
เอาไปกิน ดาวกระจาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
โจมตี ซีเนียร์
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล เอาไปกิน สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เอาไปกิน
ช่วยด้วย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด เอาไปกิน โปรยปลายดังสายฝน
Onslaught.
ให้
Your team has destroyed a tower.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
ความตายคือของขวัญเดียว ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ เริ่มการวางกำลัง
เอา ไปกิน
Your team has destroyed a tower.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้หมดเวลา ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้า
เร็วขึ้น
Defeated.
แกร่งขึ้น
An enemy has been defeated.
ดุดัน
An ally has been defeated. Bloodbath!
สว่างมิอาจชนะความมืดได้
รวมตัว
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
Dragon and Slayer have evolved.
ถอย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
เอาไปกิน
An ally has been defeated.
ดาวกระจาย สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูง
Dark Slayer has been defeated.
เร็วขึ้น แกร่งขึ้น
An enemy has been defeated.
ดุดันขึ้น
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาไปกิน ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
An ally has been defeated.
ทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกับดัก
You have defeated an enemy. Double kill.
หมดเวลา ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้า
Triple kill.
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Nice assist.
เอาไปกิน
เรียกกองยานรบ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
Your team has destroyed a tower.
ยะ
Shut down. Shut down.
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้ ดาวกระจาย รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
You have defeated an enemy.
ดาวกระจาย
กอดหน่อย
โปรยปลายดังสายฝน
I'm not pretty than
An enemy has been defeated.
เอาไปกิน
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
กำลังไป เริ่มการวางกำลัง โจมตี Dark Slayer ได้เลย
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้
An ally has been defeated.
ได้
ถอย
An ally has been
เร็ว
Dark
defeated.
ขึ้น
Slayer has been
แกร่งขึ้น
ถอยเหอะไหว้ละ
defeated.
ดุดันขึ้น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ดาวกระจาย
เคลียร์เลนก่อน
เอาไปกิน
ช่วยด้วย ถอย
An ally has been defeated.
ถอย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
An enemy has been defeated.
รวมตัว
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาลใช่
รวมตัว
Enemy ultimate. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
ดาวกระจาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
รวมตัว
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้
ดาวกระจาย
เริ่มการวางกำลัง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ทั้งหมด
Let the darkness embrace you.
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ไป
Double kill.
รวมตัวป้อมในของเราถูกโจมตี
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
เอาไปกิน
เริ่มการวางกำลังความตายคือของขวัญ
ความรีบร้อน
ที่ฉันมอบให้กับไร้ค่า
ก่อให้เกิดความ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
Victory!
สำแดงวิถีแห่งนินจา